สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเจอยโสธราศิริภาประภากรอีกแล้วนะคะภาคบ่ายวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถนะคะจากบ้านนะคะแล้วก็ไป สู่ที่เมืองสุรินทร์นะคะ ก็พักเช้านี้นะคะก็ได้ นำผลไม้ มาฝากคุณแม่นะคะ แล้วก็ได้มารับใช้ท่านพาท่านไปตลาดเนาะ ท่านอยากให้ไปเติมแก๊สนะคะ แล้วก็พาท่านไปซื้อของซื้อสินค้าที่ตลาดของที่จำเป็นก็ได้พาท่านไป นะคะท่านก็ซื้อของไม่กี่อย่าง สองสาม อย่างเงี้ยนะคะเราก็ดีใจที่เราได้ ไป ร่วมซื้อของกับท่านนะคะก็ไปเดินว่าท่านซื้อของอะไรบ้างทีนี้ก็ เราก็ซื้อของให้ด้วยนะคะซื้อสินค้าไม่ว่าแต่จะเป็นเครื่องใช้ อาหารนะคะเครื่องปรุง เครื่องปรุงรสอาหารต่างๆ แล้วก็วัตถุดิบในการประกอบอาหารนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เห็นปลา ที่เขาทำเอาไว้แล้วนะเราไม่ได้สั่งนะ ไปแล้วก็เขาก็กำลังทำมาใหม่ๆเลยนะคะ เราก็เออเขาตายแล้วนะเขาขึ้นมาทำให้เรา เราก็ไปเห็นพอดีนะคะตัวหนึ่งก็ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็ ตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบตัวละหนึ่งร้อยสามสิบเนาะเป็นปลาช่อนตัวใหญ่เลยนะคะตัวละเป็นกิโลเลย นะคะ เราก็เลย ได้ซื้อแล้วเหมาหมดเลยโดยให้คุณแม่เนี่ยนะคะ ได้ ได้ทำการแบ่ง นะคะแล้วก็ได้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราไปครั้งนี้เนี่ยคุณตาได้นั่งอยู่ในที่ ที่บ้านพร้อมกันกับคุณยาย ด้วยวันนี้ก็เลยโชคดีได้เจอคุณตาท่านก็นั่งเล่นอยู่ ก็เลยบอกว่าทำอะไรก็เลยบอกว่าเอาซื้อปลาช่อนมาให้โอ้ท่านดีใจมากท่านบอกว่าซื้อมาครั้งนั้นน่ะอร่อยมากเลย อ่าปีทั้งปียังไม่ได้กินปลาเลยขอบคุณนะหลานที่ซื้อมาให้ตาได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วท่านก็เลยให้ศีลให้พรเราก็คุกเข่าแล้วก็กราบไปที่ ที่เท้านะคะของท่าน เพราะท่านถือว่าเป็น เป็น บรรพบุรุษเนาะเป็นเป็นถึงระดับคุณ คุณตานะคะ ซึ่งพ่อเราก็มีเขาก็เป็นพ่อของพ่อเราอีกเนาะ อ่าเราก็เป็นพ่อของแม่อย่างเงี้ยนะคะท่านี้เราเราเป็นหลาน เราก็กราบลงที่เท้าท่าน แล้วก็กราบลงที่เท้าของคุณยายนะคะ ตายาย คุณปู่คุณย่านี่ก็ ก็ให้พรให้ศีลมา ซึ่งอาจารย์คิดว่ามันเป็นพรที่ประเสริฐสุดเลย ที่อยู่เหนือหัวเรากับบุคคลที่เราให้ความเคารพให้การสักการะเนี่ย เวลาท่านให้ศีลให้พรอะไรเนี่ย อาจารย์จะคิดเสมอว่ามันเป็นคำประกาศสิทธิ์จากสวรรค์ เป็น เป็นบัญชาจากสวรรค์เลย เพราะว่า คุณตาคุณยายเนี่ยนะคะ เป็น เป็น เป็นคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่เรามาอย่างเงี้ย เป็นคนที่เลี้ยงดูแม่เรามา ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วเรา พอที่จะ นำอาหารไปเกื้อกูลไปให้ท่านนะคะ แล้วก็แบ่งแบบเท่าๆกัน ให้สิ่งที่ดีที่สุด ท่านไปแล้วท่านก็ได้เอาไปต้ม เอาไปรับประทาน แล้วท่านก็นอนด้วยความผาสุก มนุษย์เราจริงๆมันก็ไม่มีอะไรสำคัญเท่าอาหารเนาะกับความสบายใจ แล้วอยู่ๆมาก็มีคนซื้ออาหารมาให้ เราก็รู้สึกว่าเออเย็นนี้เราจะได้กินของอร่อยแล้ว เราก็คือหาของกินก็หาทั้งวันน่ะ เพื่อคิดว่าตอนเย็นเนี่ยจะได้กินอะไรนะ ชาวบ้าน ชาวบ้านชนบทเนี่ย นะฮะ เพราะว่าหน้าที่การงานเขาไม่ได้มีนะ ที่วันๆหนึ่งเขาจะทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็ดูนาดูสวนดูไร่ดูอะไรของเขาไป พอถึงเวลาตอนเย็นเนาะมันแห้งแล้ง นะฮะ น้ำท่าปูปลามันก็ยังไม่มีนะ มันก็ไม่ไม่วายที่จะต้องไปซื้อ ของอยู่ของกินนะ เราอยู่ๆมาเราก็เออจะซื้ออะไรเราก็คิดถึงตาถึงยาย ถึงปู่ถึงย่าเสมอ ว่าเออ แม่เราจะกินอะไร ปู่ย่ากินอะไร ตายายกินอะไร ทีนี้พอเวลาเราซื้อปลา มันไม่ใช่ว่าเราเหมาเขาหมด เราเรากะเลยว่า ตัวนี้เราต้องเอาไปให้ปู่ ตัวนี้เราต้องเอาไปให้ย่า ตัวนี้เราต้องเอาให้แม่เรา อ่า ผลไม้นี้ผลไม้นั้น อ่า ตอนนี้แม่เรา แม่เราจะต้องเอาไว้กินตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ดังนั้นการซื้ออะไรแต่ละอย่างนะฮะของอาจารย์มันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องมีจำนวนเยอะ แต่ทีนี้เราคิดอย่างนี้ว่า ทุกครั้งที่เรากลับมาที่เมืองทุกครั้งเลย ถ้าเราไปตลาดเราเจอของที่อร่อย เราต้องคิดถึงว่า คนที่อยู่รอบข้างของเรา เขาได้กินหรือยัง เขาได้กินหรือยัง นี่คือความคิดของอาจารย์นะ อาจารย์ต้องมีจิตวิญญาณที่ดีก่อนนะ ความเมตตากับความกรุณาจิต นะฮะ เขาได้กินหรือยัง บางทีเขาอาจจะได้กินของที่ดีกว่าเราก็ได้ เขาอาจจะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเราก็ได้ แต่ ถ้าจะให้จิตของเรามันมีพลัง เราต้องคิดอย่างนี้ เราต้องคิดว่าพ่อเราแม่เรามีอะไรกินหรือยัง ผลไม้ที่เรากำลังกินอยู่เนี่ยพ่อแม่เราได้กินหรือยัง พ่อแม่เรามีโอกาสได้กินแบบนี้ไหม พ่อแม่เราได้มีโอกาสได้กินลาบกินก้อยกินต้มปลา ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเนื้อมันๆที่เขาขายตามตลาด แบบนี้พ่อแม่เรากล้าซื้อไหม ตายายปู่ย่ากล้าซื้อไหมบางทีเขาอาจจะเห็นว่าตัวหนึ่งมัน มันหลายร้อยเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าซื้อเงินหลายร้อยเขาอาจจะเก็บซื้ออย่างอื่นไป มันก็ดีกว่า ฉะนั้นในฐานะที่เรา เราถือว่าเราเป็นแขก เป็นแขกที่เรากำลังจะกลับบ้าน เพื่อรับประทานอาหารร่วม เราก็มองแล้วว่าอะไรบ้างที่เราพอที่จะซื้อแล้วมันสิ่งเหล่านี้มันสามารถเกื้อกูลเขาได้หลายๆวัน ไม่ว่าแต่จะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าแต่จะเป็นผงชูรส ไม่ว่าแต่จะเป็น เอ่อ เอ่อ ปรุงรสต่างๆ นะฮะ มัน มัน มันมี มันมีคุณค่ามากสำหรับเขาในการดำรงชีวิตอยู่ ถ้าเราซื้อให้อย่างนั้นได้ เขาได้กินได้อยู่ได้ใช้เนี่ย อาจารย์มีความคิดว่า วิบากกรรมตัวเนี้ย วิบากกรรมที่เขาได้กินอร่อย เขามีรอยยิ้ม เขามีความหวัง และเขามีความสุข สิ่งเหล่านี้อาจารย์จะได้รับด้วย เพราะเราต้องการอะไรฮะ เราต้องการความหวัง เราต้องการความสุข เราต้องการความสบาย และเราอยากมีรอยยิ้มที่สวยงาม เหมือนเรานั่งอยู่ทั้งวันเราไม่มีตังค์อ่ะ เดือนทั้งเดือนมาเนี่ย สองสามสี่เดือนมาลำบากมากเลย อัตคัดขัดสน อ่า เหมือนเราเป็นเด็กนักเรียน เรียนอยู่ในระดับปริญญาตรี พ่อแม่ยากจน แล้วก็ไม่ได้ส่งเงินส่งอะไรมากินก็กินแบบลำบาก ยากจนขัดสนเหลือเกิน นะฮะ อยู่ๆมา มีคนคนหนึ่ง โอนเงินมาให้เราใช้ เราก็จะเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอเงินนั้นอย่างความหวัง อย่างใจจดใจจ่อ แล้วเราก็คิด โอ้ย เราจะได้เงินนั้นไหม เราจะได้เงินนั้นไหม จะมีปัญหากับการส่งไหม เอ่อ เพราะเราอยากได้เงินไงฮะ ทีนี้พอเวลาเงินนั้นเข้าบัญชีเราแล้ว แล้วเราเบิกมา เราก็อยากเห็นเงิน ว่าเงินมันมีจำนวนเท่านั้นจริงๆหรือไม่ แล้วก็เบิกเงินออกมาหมด แล้วก็มานั่งนับ นับ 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 โอ้โห มันเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก มันเป็นจำนวนที่เด็กคนหนึ่งไม่สามารถหาเงินได้ขนาดนี้ เอ่อ เด็กปริญญาตรีจะไปหาเงินหมื่นตรงไหนโต เด็กปริญญาตรีจะไปหาอะไรได้ที่ไหน แล้วอยู่ๆมีคนโอนเงินมาช่วย อ่า โอนเงินมาช่วยค่าเทอม ช่วยจ่ายค่าเทอม อยากมีเสื้อผ้าใส่สวยๆไหม เธอไปซื้อได้เลย เธอกินอาหารที่อร่อยด้วยนะ เราก็มีความหวังมีรอยยิ้ม เราก็จะยิ้มออก เราก็จะรู้สึกว่าเย็นเนี้ย เอ่อ ฉัน ฉันมีดินเนอร์ ฉันจะกินอะไรอ่ะ อ่า ฉันอยากกินฟาสต์ฟู้ด ฉันอยากกินสเต็ก ฉันอยากกินพิซซ่า ฉันอยากกิน chicken ฉันอยากกิน fish ฉันอยากกิน อ่า papaya salad อ่า ฉันอยากกิน อ่า เบเกอรี่ต่างๆ เราก็สามารถซื้อกินได้ความหวังวันนั้นเราก็อยากกินของที่ดีที่สุดเพราะเรามีตังค์อ่ะ เอานะไอ้อีเนื้อย่างมื้อหนึ่งก็ยังดีอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปกินมันจะเท่าไหร่ก็หัวละเก้าเก้าหัวละร้อยเก้าเก้าอะไร ก็หมดไม่เยอะอะหอบเงินไปพันหนึ่งก็พอละ พาเพื่อนไปคนสองคน มันก็ไม่ถึงพัน ก็กินได้ก็พาเพื่อนไปกินด้วยก็แฮปปี้มีความสุขดี นะคะ ดังนั้นนี่คือความหวังนี่คือรอยยิ้มนะคะ นี่คือความสุข ที่ บุคคลที่ได้รับของจากเรา คน ผู้ที่ได้รับย่อมมีความสุข เราก็จะรู้สึกว่าเราได้รับความสุขด้วย และอาจารย์ จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ว่า เวลา หลายช่วงหลายครั้ง ที่วิถีชีวิตของอาจารย์เนี่ยตกต่ำลง ไม่ว่าแต่จะโควิด สิบเก้า มาไม่มีงาน ไม่ว่าแต่อะไรต่ออะไรเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดนะ จนทำให้เรา ไม่มีงานไม่มีการไม่มีอะไรต่ออะไรเลย ไม่มีเลยอย่างเงี้ย อยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ย แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราถึงสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้ นะ เราก็คิดหนักคิดมากใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันก็จะมี พลังงานอะไรบางอย่างนะ ที่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์สัมผัสได้เนี่ย เขา เขาจะดูแลรักษาอาจารย์ เราจะรู้ เราจะรู้สึกเลยว่ามัน มันมีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่คอยปกปักรักษาเรา ทำไมเราถึงรู้อย่างนั้น เพราะ อาจารย์เคยไปนอนอยู่ทุกที่ ไม่ว่าแต่ ตรงผีดุ นะฮะ เขาเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ เขาทำนู่นทำนี่ ทุกคนเขากลัวที่จะโดนของ เขากลัวที่จะ ไปนอนอยู่ในวัดผีสิง ไป ไปที่ที่เขาไม่รู้จัก เขากลัวเพศภัย เขากลัวอันตรายต่างๆ อะไรอย่างนี้นะ เออ แต่แปลกที่ว่าอาจารย์น่ะ รู้สึกจิตใจเนี่ย ชุ่มเย็น สงบ ไม่รู้สึกร้อนรนกระวนกระวาย ไม่รู้สึกมีภาวะ ห่วง ภาวะความตึงเครียด ภาวะความกังวล เฉยๆ ปกติธรรมดาธรรมดา นะคะ ก็จะรู้สึกแต่อย่างเงี้ย แล้วเวลาตอนกลางคืนมาเนี่ย เออ มันก็จะ มัน มัน มันใจเรามันไม่วูบวาบ มันไม่ ฟุ้งซ่าน มันไม่อะไรอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ใจเรามีพลัง ใจเรามีพลังดี มีความสงบ ใจเราเป็นพลังทางบวก เราจะมากลัวอะไรกับของแบบนี้ ของแบบนี้คนมีพลังทางลบ มันถึงจะสามารถเข้าสิงสู่ หรือนู่นนี่นั่นได้ แต่บุคคลที่มีพลังทางบวกแล้ว สิ่งเหล่านี้มาวุ่นวายไม่ได้หรอก เทวดาก็รักษาเรา ภูตผีก็รักษาเรา ผีเขาไม่ได้ว่าเป็นผีที่โหดร้ายเข่นฆ่า คนหลอกกับผีหลอกนะ กลัวคนหลอกดีกว่า อย่าไปกลัวผีหลอก เพราะผีหลอกไม่ร้ายเท่าคนหลอกนะฮะ แค่นั้นพอ ผีถ้าเรามีบุญให้เขา เราเป็นคนดี เราสร้างความดีเราอะไรอ่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนดี เขาพร้อมที่จะรักษาเราแล้วล่ะฮะ เขาพร้อมที่จะดูแลเราแล้ว เขาพร้อมที่จะปกปักรักษาเราแล้วนะฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น แต่คนไม่ดีเนี่ย เราจะไปอยู่ด้วยเนี่ย แม้แต่เราจะดีกับเขายังไงก็ตามนะฮะ เขาก็คิดที่จะทำบาปเรา คิดที่จะเข่นฆ่าเรา คิดที่จะหลอกลวงเรา คิดที่จะเอาผลประโยชน์กับเราอ่ะอยู่แล้วนะฮะ เห็นไหม มันต่างกันนะ คนนี่ ต่างกันนะฮะ ดังนั้นก็เลย ก็เลย อาจารย์ก็เลยเชื่อ เชื่อพลังแห่งความดีว่าเราซื้อปลาไปให้เขากิน ผลที่เราได้รับคือความสุข เพราะเขาได้กินแกงปลาเขาอร่อย เขาแฮปปี้ เขามีความสุข เขาได้กินแล้วเขาสบายใจ จิตวิญญาณเขาสงบ เขาได้กินของอร่อย เออ เขาดีใจเขาแฮปปี้ เราก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นไปเต็มๆ แล้วยิ่งเราทำกับปู่ย่าตายายนะฮะ พี่น้องเรานะฮะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระนักพรตนักบวชสาย สาย ผู้เป็นนักพรตนักบวชผู้ปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ยนะ ถือศีลแปดต่างๆเนี่ย ถ้าเราได้ทำได้อะไรได้หลายๆท่านหลายๆคนนะ นะ จากพ่อจากแม่กินอิ่มแล้วนะคะ เราจะเอาไปเกื้อกูลกับบุคคลสาธารณะนะ ก็จะเป็นผลดีกับเราอย่างมาก แล้วพลังงานความดีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับเราทำนะฮะ เมื่อเราทำบ่อยๆ บ่อยๆ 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 ก็จะกลายเป็นความเป็นพลังงานอันวิเศษที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับชีวิตของเรานะฮะ ดังนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่าโอกาสข้างหน้าเราจะยังไง แต่สิ่งที่มันรับประกันเราได้คือว่าเรามีจิตใจที่มีพลัง เรามีความเข้มแข็ง เราไม่อ่อนแอ และเราพร้อมที่จะสู้กับทุกสิ่ง ซึ่งอาจารย์คิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากที่อาจารย์เนี่ยพยายามสร้างพลังทางบวกให้กับตัวเอง พยายามสรรสร้างคุณประโยชน์ ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของคุณ คุณค่าของความเป็นมนุษย์ และพลังทางบวก ไม่ว่าแต่เรื่องของกาย วาจา แล้วก็จิตใจ วาจานี้สำคัญมากนะ ร่างกายก็สำคัญกับการอยู่ในสังคม จิตใจ ถ้าใจเรายังคิดคดทรยศอยู่ เราไปอยู่กับคนยังไงคนก็ต้องรู้ว่าเราเป็น เป็นคนแบบนั้น แต่วาจาเนี่ย สิ่งที่เราพูดออกไปทุกๆวันเนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่ามันไปทิ่มแทงจิตใจคนอื่นเขา <coughs> มันไปทำลายน้ำใจของคนอื่นเขา เพราะคำพูดเนี่ยมากมายเหลือเกิน ดังนั้นการพูดของมนุษย์ ที่ปรารถนาความ ความมีคุณภาพในชีวิต แล้วก็ เอ่อ มีพลังทางบวก แล้วก็ สิ่งที่เรา จำเป็นที่จะต้องงดเว้นน่ะ หรือพูดเนี่ย มันมีอยู่สองทาง ทางแรกคือคำพูดที่ควรพูด ดีจังเลย นะฮะ ทุกอย่าง ทุกอย่างเราจัดการได้ ความรวยต้องเป็นของเรา ความฉลาดมัน มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ความฉลาดเราสร้างได้ ความดีทุกคนทำได้ ทุกคนเป็นคนดี อ่า คน คนติดคุก เมื่อออกมาสู่โลกข้างนอกแล้ว ก็เป็นคนดีได้ นะฮะ สังคมพร้อมที่จะให้ กำลังใจ แล้วก็ให้ เกียรติ แล้วก็ให้พื้นที่ชีวิต อยู่ที่เรา จะ สร้างโอกาสให้กับตัวเราเองหรือไม่อย่างไร ดังนั้นการใช้ชีวิตหรือหลายมุมมองเนี่ย มันก็อยู่ที่ พลังทางบวกนะ ทำดีพูดดีคิดดี นะฮะ แล้วก็ถ้าสร้างพลังทางบวกจนกลายเป็นที่รู้จักของคนแล้ว นะ มนุษย์ก็จะเกิดการ เคารพ ศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของเรา ในฐานะที่เราเป็นอาจารย์ ในฐานะที่เราเป็นผู้ถ่ายทอด ในฐานะที่เราเป็น อ่า อ่า บุคคล ชั้นนำ บุคคลแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญกับการ ให้ความสำคัญกับสิ่งรอบข้าง กับทุกลมหายใจ กับทุกบริบทพื้นที่ ระวังกายวาจาใจของตน นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีถูกต้อง แล้วก็ดีงามเสมอเพียงเท่านี้ แล้วก็พยายามสร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาในเรื่องที่ตนเองชอบและอธิบายสิ่งนั้นได้ดี คนเขาก็จะเริ่มติดตาม ติดตาม ติดตาม เรา จนกลายเป็นว่าเราเป็น บุคคลที่คนติดตาม ตอนไหนก็ไม่รู้อะ แต่ที่รู้ๆก็คือว่า มีคนติดตามเราเยอะอะไรประมาณนี้เป็นต้น คนเริ่มรู้จักเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันก็จะมาของมันเองนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับยโสธราศิริภาประภากรด้วยนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดี